สวัสดีค่ะ ดาเองนะคะ อันนี้ดาได้สั่งซื้อเครื่องปริ้นแบบพกพานะคะ เดี๋ยวดาจะมาแกะกล่องให้ทุกคนดูนะคะ สั่งมาจาก ลาซาด้า นะคะ กี่บาทนะ อ๋อ 733 บาทนะคะทุกคน แกะไปพร้อมกันเลยจ้า แต่จะแกะอย่างไรดิ โอเค มีดก็ไม่คมเด้อทุกคน คือมีดคัตเตอร์ก็ไม่มีจ้า อย่างวะ ทันทันทัน นี่นะคะ อันนี้จะเป็นสติกเกอร์นะ แถมสติกเกอร์ 6 ม้วนนะคะ แล้วก็เคสใส นี่ นี่ น่ารักตะมุตะมิ นี่นะ แถม แล้วก็ ตัดมาด้วย อุ้ย อย่างวะ ทันทันทัน อุ๊ย น่ารักอ่ะ น่ารักตะมุตะมิเลย นี่ แล้วก็มีใบคู่มือให้ด้วยนะคะ เป็นภาษาอะไรเนี่ย ภาษาญี่ปุ่นกับภาษาไทย ภาษาอังกฤษ โอเค นี่นะคะ แล้วก็มีสายชาร์จให้ด้วย แป๊บนึงนะ อ๋อ เพราะมันใส่กับหัวของเราได้เนาะ หัวชาร์จแบต แล้วก็เคสนะคะ เดี๋ยวลองใส่สิ นี่ ใช่ปะเนี่ย ไม่หักนะ ไม่หักนะคะ เหรอ ใช่ไหมเนี่ย ฉันไม่ได้ทำหักใช่ปะ ใช่ไหม ไม่ได้หักใช่ไหม โอเค ไม่ได้หัก โอเค เดี๋ยวเราจะใส่นะคะ ดึงดึง อุ้ย ต้องเอานี้เข้าไปก่อน นี่มันจะเป็นแบบนี้บนหัวมัน หลุดได้แล้วก็เอาใส่ต่อไปได้จ้า โอเค ใส่ไว้ก่อนนะ เฮ้ย ทำไมมันเหมือนจะไม่แข็งแรงเนี่ย แล้วก็ค่อยใส่ แล้วก็ กลิ้ง แล้วก็แท็บ จะหักปะเนี่ย ใจหายแวบเลย นี่ โอ้ยทุกคน นี่เราใส่ผิด ดูหูมันสิ <gasps> อ้าย อะไรของเธอเนี่ยดา ถึงว่าจะหักเพราะว่าดาใส่ผิดเนี่ยแหละ เฮ้ย หูมันอยู่ทางนี้ โอเค ด้านนี้สิถึงจะถูก นี่นะคะ ถูกต้องนะทุกคน นี่ค่ะ แดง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  ถูกแล้ว แล้วก็มีสายด้วย นี่ ผ่านนะคะ น่ารักมากเลยอะ เดี๋ยวดาค่อยมารีวิวการใช้ให้ดูนะคะทุกคน คลิปนี้จบแค่นี้ก่อนนะคะ บ๊ายบาย
อย่าลืมกดติดตาม กดกระดิ่ง และกดไลค์ให้ด้วยนะคะ บ๊ายบาย